สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปรถจักรยานยนต์ Honda Zoomer X รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่ธรรมดานะครับ หลายๆท่านก็บอกว่าเวลาสตาร์ทนะครับ หรือว่าตอนติดเครื่อง ต้องกำเบรกฝั่งไหนถึงจะสตาร์ทได้นะครับ แล้วก็เวลาติดไฟแดงแล้วก็เครื่องเขาก็ดับเองนะฮะ หลายๆท่านที่ซื้อมาใช้แล้วยังไม่รู้ระบบนะฮะ ก็สามารถเข้ามารับชมในคลิปนี้ได้นะครับ เพราะว่าระบบเขาจะเพิ่มเติมมานะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็เป็นล้อหน้าสีขาว ล้อหลังก็จะเป็นสีดำนะฮะ ท่านใดที่เพิ่งเพิ่งได้ถอยมานะครับ เพิ่งได้เอามาใช้งานยังไม่รู้ระบบก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันมีระบบยังไงกันบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะฮะ ก่อนที่เราจะขับขี่ เราก็ต้องมาสตาร์ทเครื่องยนต์กันก่อนนะฮะหน้าจอเขาจะเป็นระบบดิจิตอลนะฮะ เป็น เป็นตัวเลขวิ่งได้นะครับ รุ่นนี้เวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะฮะ หรือว่าติดเครื่องยนต์เรา ถ้าเรากำเบรกทางด้านด้านขวานะฮะ หรือว่าเบรกหน้า มันจะสตาร์ทไม่ติดนะฮะ ฝั่งนี้นะครับ เราก็ต้องมากำเบรกทางด้านซ้ายเท่านั้นนะฮะ นะฮะ ผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ทางด้านซ้ายพอกดปุ๊บเขาจะติดนะฮะ นี่ฮะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวเซนเซอร์อยู่อยู่ทางฝั่งด้านนี้นะครับ ที่ทำให้เครื่องยนต์ติดได้นะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่ง อีกหนึ่ง อีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ว่าจอดติดไฟแดงแล้ว แล้วเครื่องยนต์ดับนะฮะ บางท่านก็ตกใจแล้วคิดว่ารถมีปัญหาอะไรหรือเปล่า สำหรับรุ่นนี้เขาจะใช้ระบบไฟฟ้านะครับ ตอนที่ตอนเราติดไฟแดงนะฮะ เครื่องยนต์ก็จะดับอัตโนมัตินะครับ แล้วเราบิดคันเร่งก็สามารถไปต่อได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องสิ้นเปลืองน้ำมันตอนเวลาเราหยุดรถหรือว่ารถติดไฟแดงนะครับ Zoomer X รุ่นนี้นะฮะ ถ้าเรา จอดติดไฟแดง แล้วเราแบบจอดนิ่งนะครับ ไม่อยากให้เครื่องดับก็ สวิตช์ตัวนี้ฮะกดเอาไว้ด้านบนนะครับ อยู่ทางด้านบน เราจะใช้ ระบบ ทั่วไปนะฮะ แต่ถ้าเรากด ลงด้านล่างนะครับ เขาจะมีตัว เนี่ยตัว A สีเขียวนะครับ จะขึ้นบนหน้าจอ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เป็นไฟสูงนะครับ เราเปิดไฟสูงไว้ เดี๋ยวผมจะลองกดดูนะครับ ชึบนะฮะ เขาจะดับนะครับ แต่ถ้าเราขับขี่ไป สักแป๊บนึงเขาก็จะขึ้นติดตัว A ค้างคือตลอดเวลา ก็คือเราใช้ทั้งน้ำมันทั้งอ่า ทั้งไฟฟ้าทั้งสองอย่างนะครับ เวลาเราติดไฟแดงเครื่องก็จะจะดับนะฮะ หรือว่าเรา เราจอดนิ่งๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขับขี่ดูนะ แล้วเราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย แต่ถ้าเราจอดอยู่กับที่เครื่องเขาจะจะไม่ดับนะครับ ตอนที่เรายังไม่ออกตัวฮะ ไฟเขียวตัว A จะขึ้นนะครับ แต่ต้องขับสักแป๊บนึงครับมันจะขึ้น เดี๋ยวเรามาดูตอนจอดนะครับ ตอนนี้เราขับอยู่ อาจจะติดค้างอยู่แบบนี้นะครับ นี้เราชะลอรถแล้วนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับแล้วก็ไฟก็จะกระพริบนะฮะ แต่พอเราจะไปต่อนะ อันนี้คือช่วงหยุดรถหรือว่ารถติดไฟแดงนะครับ เราก็สามารถบิดคันเร่งได้เลยนะ บิดนิดเดียวก็พอนะครับ เครื่องยนต์ก็จะทำงานแล้วก็ ไฟเขียวก็จะขึ้นค้างตามปกตินะครับ อันนี้คือเรา เราหยุดนะฮะ แต่ถ้าเราจะไม่ให้ ไม่ให้เครื่องยนต์ดับเวลาติดไฟแดงเราก็ เอาสวิตช์ตัวนี้ขึ้นนะครับ ไฟเขียวก็จะหายไป เครื่องยนต์ก็จะทำงานตามปกตินะครับ ท่านใดที่เพิ่งซื้อรถรุ่นนี้มาก็สามารถเข้ามารับชมในคลิปนี้เป็นข้อมูลได้นะครับว่า สตาร์ทเครื่องแบบไหนนะฮะ หรือว่า รถเวลาจอดติดไฟแดงแล้วทำไมเครื่องถึงดับนะฮะ นี่ฮะก็ เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปรถ Honda Zoomer X นะฮะที่ จอดแล้วก็เครื่องยนต์ดับนะฮะรวมไปถึง ระบบ สตาร์ทมือนะฮะลูกค้าหลายๆท่านก็ มาถามผมนะครับเป็นเพราะอะไรนะผมก็เลย ลองทำคลิปนี้ลงใน YouTube ให้กับหลายๆท่านที่ เพิ่งซื้อรถรุ่นนี้มาใช้นะฮะ จะได้รู้ระบบ ต่างๆของรถ จักรยานยนต์รุ่นนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับ